สวัสดีครับ ผมหนึ่งรณชัย คำวิเศษครับ ช่อง YouTube นะครับ ช่องหนึ่งอ้วนแชนแนลครับ ตามติดชีวิตเซลล์นะครับ วันนี้ผมมีรถรุ่นใหม่นะครับ มานำเสนออีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ จะเป็นรถ โคโรลล่า ครอส นะครับ ตัวนี้เป็นออกมาใหม่นะฮะออกมาใหม่เพิ่งออกมาไม่กี่วันนี้เองนะครับ รถคันนี้เป็นเครื่อง 1,800 ซีซีนะครับ แล้วก็เป็นไฮบริดนะครับ รถคันนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ตัวด้านนอกนะนี่บ่งบอกเลยครับ เห็นโลโก้ฟ้าๆนี่เลยครับผมนี่ของโตโยต้าโลโก้ฟ้านี่ก็จะเป็นบ่งบอกเลยนะเป็นไฮบริดนะครับไฟหน้านะครับ แบบนะครับมีสีฟ้าผสมแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์นะเหมือนเดิมไฟ light guiding นะครับตัวนี้ให้ไฟตัดหมอกนะ ไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับ ลูกค้าสังเกตดูนะครับรถคันนี้นะฮะออกแบบมาสวยงามนะให้ซุ้มล้อมาในตัวนะครับ แล้วก็ให้ล้อแม็กขอบ18นะครับ ยางตัวแนะนำเนี่ยจะเป็นมิชลินนะครับ ไพมาซี่นะครับ ตัวนี้ก็ ราคาสวยครับ แล้วก็เป็นยางดีนะ หนุบหนึบนะครับสัญลักษณ์โลโก้ไฮบริดของเรานะครับ รถคันนี้เหมือนเดิมนะครับโตโยต้าให้ระบบ smart key นะครับ แล้วก็ smart entry นะครับ แล้วก็เราก็มี ระบบ ภายในก็สวยนะภายในสวยตัวนี้ออกแบบเบาะนะครับ เบาะฝั่งผู้ขับนี่จะเป็นไฟฟ้านะครับ สีเบาะนะครับ สีเบาะก็จะเป็นสี Terra Rosa นะครับ สีเบาะสี Terra Rosa นะครับ ตัวนี้ก็จะมี cruise control ซ่อนให้อยู่ตรงนี้นะฮะ มี cruise control ควบคุมความเร็วนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้สามารถปรับความสูงต่ำของไฟหน้านะครับ ปรับความสูงต่ำของไฟหน้านะครับ ระบบไฟหน้าของเราก็เป็น auto นะครับ แล้วก็มี Follow Me Home ให้นะครับ ก็ลูกค้าไปจอดที่บ้านแล้ว ยังไม่อยากดับรถแต่ยังไม่อยากนะครับ ดับไฟหน้ารถ แต่ว่าต้องการจะดับรถขึ้นบ้านแล้วก็สามารถใช้ Follow Me Home ได้ครับ ถ้ามาออกรถก็เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ รถรุ่นนี้มีอะไรอีกหลายอย่างนะฮะก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูนะครับ มาดูสมรรถนะการใช้รถนะฮะ นะครับ หนัก100กิโลนะครับนี้ก็เข้ามานั่งในมิติที่ใช้ได้นะฮะอันนี้เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ลองสตาร์ทดูนะครับ ลองสตาร์ทครับ โอเคครับ ready ขึ้น ready เนี่ยติดแล้วนะครับ เสียงเงียบกริบเลยนะครับ เหมาะกับการหนีเที่ยวตอนคืนนะครับ present มากเลยนะ ให้รีบมาซื้อนะครับ ง่ายมากแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบ auto นะครับ แล้วก็ dual นะครับ dual ก็หมายความว่าปรับได้นะครับ ปรับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ คนซ้ายอยากจะเย็นมากกว่าคนขวานะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ไม่ต้องอันนั้นกัน บางคนหนาวบางคนร้อนนะฮะก็หน้าจอเป็นจอสัมผัสนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ตัวนี้นะฮะแล้วก็ยังให้ Apple CarPlay หรือทุกท่านที่ใช้Android ก็ Android Auto นะครับ หมายความว่า ระบบนำทางของเรา Google Map อะไรถ้ามีสายชาร์จนะฮะ USB ก็เชื่อมเข้าไปเลย ลิงก์เข้าไปอยู่ข้างในหน้าจอเลยนะครับ ตัวนี้ เกียร์นะครับ เกียร์เราใช้ง่ายนะครับ ก็จะมีโหมด Drive Mode นะครับ แล้วก็ EV Mode ก็ขับไฟฟ้าแบบเต็มๆนะครับ VSC เรามีให้นะครับ ระบบเพื่อความปลอดภัยหลายอย่างนะครับ นี่ตรงนี้เลยครับ ระบบเชื่อมต่อเครื่องเสียงนะครับ กับโทรศัพท์ของคุณนะครับ ผ่านบลูทูธ คุณจะรับโทรศัพท์ ผ่านเครื่องเสียงรถยนต์สามารถทำได้นะหรือฟังเพลงไหนอยู่ใน YouTube ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ สวิตช์ควบคุมนะครับ เปิดปิดฝาท้าย เพิ่มความสะดวกให้คุณนะครับ เพิ่มความสะดวกให้คุณ หรือคุณจะใช้ผ่านกุญแจรีโมทก็ได้นะ กุญแจรีโมทตัวนี้เลยนะครับ กุญแจรีโมทสามารถใช้ ควบคุมการเปิดปิดฝาท้ายจากกุญแจรีโมทแต่ในกรณีที่รถจอดอยู่แล้วก็ไม่ได้ติดเครื่องนะครับ ตรงนี้มันติดเครื่องแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ถ้าคุณลูกค้านะครับ คุณลูกค้ามีสัมภาระมากมายนะครับ ไม่สามารถใช้มือเปิดนะครับ เปิดรถได้ก็ใช้ระบบ Quick Activate นะครับ สามารถเปิดปิดได้ง่าย ๆ นะครับ เพียงท่าน ก็คลิกนะฮะเตะขาเข้าไปนะก็เปิดได้ ดูการออกแบบด้านหลังนะครับ ไฟต่างๆครับเดี๋ยวนี้เน้นเป็น LED นะฮะให้ความสว่างชัดเจนมากมายนะครับมีกล้องหลังให้นะครับนะพร้อมสวยงามนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับ คร่าวๆสำหรับรถรุ่น โคโรลล่า ครอส นะครับ มีเบอร์ผมหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีจดไว้นะครับ 0896398800 ผมขึ้นไปให้ที่ ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือจะ add ไลน์มาก็ได้ครับรณชัย 1122 1123 นะครับรณชัย 1123 นะครับ หรือท่านที่สนใจอยากจะดูรีวิวสินค้าก็เข้าไปดูที่ช่อง YouTube นะครับ ช่องหนึ่งอ้วนแชนแนลนะครับรณชัย คำวิเศษตามติดชีวิตเสร็จครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ